ท่านอ้นโพสต์อวยพรวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระพันปีหลวง ย้อนวันที่เคยปลงผมบวช วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี นอกจากจะเป็นวันแม่แห่งชาติแล้ว ยังเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งในปีนี้พระองค์ทรงมีพระชนมายุ เก้าสิบ พรรษา ล่าสุดท่านอ้น วัชรเรศร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ มีการโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊กถึงพระพันปีหลวง โดยมีข้อความที่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า สุขสันต์วันเกิดครับคุณย่า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หรือว่า พอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผมได้บวชเณรเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับคุณย่า ในภาพที่เห็นนี้คุณย่าและคุณพ่อกำลังปลงผมให้ และขณะเดียวกันพสกนิกรชาวไทยต่างก็ขอให้สมเด็จพระพันปีหลวง ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน